มากันในรอบแรกครับมีผสานไร้หัวใจฮะเดี๋ยวเอาลงไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ รอบแรกครับเจอกับทีมไม่มีผสานครับผมวางตัวกระจายกระจายกันนะเพื่อที่ว่าถ้าเจอลูน่าหรือบิสแบ็กต้นเกมครับเราจะตายง่ายนะฮะแล้วก็แพ้ง่ายครับอ่ะแต่ในรอบนี้ไม่มีฮะ Shadow Demon skill ใส่ไมเดนครับน่าจะตายไปฮะแลกกันไปกับ Shadow Demon ของเราฮะตายไปหนึ่งแล้วก็บาลตี้มานาเต็มครับปาดาวกระจายใส่เรียบร้อยครับรอบนี้ถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ไม่เสียแต้มนะฮะ แต่ดันไม่แพ้สิ <laughs> แหมอยากแพ้จริงๆเลยอยากได้สุ่มฟรีฮะต้นเกมถ้าแพ้กับพวก summoner ที่เหลือแต่ลูกนะฮะมันจะไม่เสียแต้มนะฮะแล้วก็ได้สุ่มฟรีครับอ่ะรอบนี้ฮะไอเทมเลือกมาเป็นถุงมือตีเร็วครับ อะไรครับเนี่ยโอ้โห Shadow Demon ครับมาบานเลยฮะวันนี้ Shadow Demon ต้องเล่นครับต้องเล่นมาขนาดนี้ต้องเล่นแล้ว โดยทีมที่จะเล่น Shadow Demon ฮะอาจจะเป็นทีมไร้หัวใจไม่ก็ปีศาจนะฮะและรอบนี้ครับก็ไม่ได้มีตัวลงมานะฮะชนะไป ผมว่าผมได้กลิ่นละได้กลิ่นของผสาน Fallen ฮะซึ่ง Fallen Hunter ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าฮอตมากเลยฮะถ้าไปทาง Fallen Full ได้เนี่ยคือสุดฮะสุด และรอบนี้ก็เจอกับผสานโทฮะมีโทสามตัวนะครับแล้วก็ใส่ทัสมาหนึ่งตัวเร่งเป็นเวลสี่แล้วฝั่งเรามีสองดาวสองตัวฮะแต่ตัวเนี่ยไม่ได้หนามากนะฮะเวนฟูตายไปแล้วครับตอนนี้ฮะบาวตี้กำลังจะตายตามไปเหลือแค่ Shadow Demon ตัวสุดท้ายฮะ skill ใส่ Batrider ไปหนึ่งตัวครับเรียบร้อยดัสโซตัวสุดท้ายฝั่งเราชนะไปครับ ผมได้กลิ่นใหม่ฮะกลิ่นของอัศวินครับมาค่อนข้างเยอะเลยฮะถึงแม้ว่า Fallen Hunter อาจจะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้าง โอ พี แต่อัศวินก็ดีเหมือนกันนะฮะอย่างน้อยก็ได้ Chaos Knight ฮะมาเป็นปีศาจคู่กับ Shadow Demon นะฮะ โดยเราจะเล่นเป็นสี่ Knight Full Fallen ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวดูกันอีกทีฮะว่าตัวมาทางไหนบ้างครับรอบนี้ฮะเจอกับไร้หัวใจฝั่งเขาก็มี Shadow Demon สองดาวฮะแต่ฝั่งเราสองดาวเยอะกว่านะครับแล้วก็เก็บพัดไปแล้วอ้าว Chaos Knight ตอนนี้กำลังจะตายแต่ skill ของ Shadow Demon ของเราครับ skill ใส่ Vengeful ของเขาเรียบร้อยฮะชนะไป ไอเทมรอบนี้ครับเดี๋ยวผมหาไอเทมเพิ่มพลังป้องกันหน่อยนะฮะไม่มีเลยนะครับ Vanguard นี่ไม่ออกมาเลยนะฮะ Blade Mail ก็ไม่มีฮะก็เอามาเป็นหน้ากากดูดเลือดธรรมดาธรรมดานี่ก็ได้ฮะ นี่ไงครับกลิ่นของอัศวิน <laughs> เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ Batrider ฮะแล้วก็มีเป็นลิสครับทำเป็น Fallen ฮะรู้สึกว่านี้นี่น่าจะไปทาง Fallen Full แล้วก็อัศวินนะฮะ ปกติเนี่ยเราจะไป Fallen แล้วก็ Hunter นะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง โอ พี ฮะวันนี้เราจะลองเลี่ยงๆเสี่ยงๆเล่นเป็น Fallen Knight ดูนะฮะมันจะมี damage ไม่มีเดี๋ยวมาดูกันครับรอบนี้เจอกับผสานมนุษย์ไมเดนสองตัวตายไปหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็โดน skill ไปฮะเรียบร้อย จริงๆก็ตัวมันไม่ออกมานะฮะ Hunter Hunter นี่ไม่ออกมาเท่าไหร่เลยมีแค่นี้ฮะพัดพัดอะไรก็ไม่ออกมาจะไปทางไร้หัวใจก็น่าจะได้ขั้นสองนะฮะมีเวนฟูมี Shadow Demon ฮะที่มาตอนแรกจะเล่นต่อไม่เล่นต่อไม่รู้แหละแล้วก็ Death Prophet ฮะสามตัวอีกตัวหนึ่งฮะก็อยากได้ Drow Ranger นะทำ Hunter สักขั้นหนึ่งก็ยังดีฮะเดี๋ยวหาหมวก Hunter ให้เลยอ่ะมาดูครับว่าจะได้ Fallen Hunter หรือ Fallen Knight นะรอบนี้จะเจอกับป่าเถื่อนมี Summoner ขั้นหนึ่งนะฮะมีหมามาล้วง Shadow Demon ฮะรู้สึกว่ารอบนี้จะไม่ไหวฮะฝั่งเขานี่ตัวค่อนข้างเยอะแล้วฝั่งเราฮะ skill หมู่ไม่มีแพ้ไปนะครับ เข้าสู่รอบที่เจ็ดครับมีเป็น Windranger ฮะแต่คิดว่าน่าจะไม่ไป Hunter ที่เป็น Vigilant นะฮะถ้าจะเล่นเนี่ยผมจะหาหมวก Hunter ให้กับตัวอะไรสักตัวหนึ่ง ถ้าเอาตัวที่เหมาะๆเลยก็น่าจะเป็น Shadow Demon ครับซึ่งถ้าทำสามดาวเนี่ยน่าจะเด็ดนะฮะและเน้นไปทางปีศาจใส่เป็น Anesis นะอาจจะพอ boost damage ได้เทียบเท่ากับตัว Hunter ตัวหนึ่งนะฮะและในรอบนี้ฮะเจอกับ Shaman ไม่ไหวครับเยอะจัดครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอสุ่มนิดนึงนะฮะแต่ก่อนสุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะดึงมาดองให้หมดก่อนนะฮะสุ่มนิดนึงเพื่อที่ว่าเดี๋ยวขึ้นเลเวลต่อไปครับมันน่าจะต้องมีตัวอะไรขึ้นสองดาวสักหน่อยฮะแล้วก็ออกมาเป็น Drow Ranger ฮะ ดูตัวสิครับรู้สึกว่าอัศวินีมาเยอะนะฮะ Omni Knight นี่ก็มาแล้วฮะแต่เดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยผมเอา Drow Ranger ลงไปก่อนนะฮะ Drow Ranger ผมสองดาวแล้ว ส่วนทีมที่เจอวันนี้ฮะก็เลือกไม่ถูกเลยครับมีเหมือนกับอย่างละสองอย่างละสองอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเล่นทีมที่ไปไปได้ก่อนนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายฮะมีแต่ไร้หัวใจและไอเทมฮะลืมใส่ให้ Drow Ranger ฮะมัวแต่คิดภาษานะครับรอบนี้ฮะดูเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะฝั่งเราไม่มีแท้งนะครับเน้นๆไปแต่ตัวสองดาวไร้หัวใจก็มีแค่ขั้นเดียวฝั่งเขานี่มีสองขั้นนะฮะและก็แพ้ไปฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดึงตัวครับแล้วก็มาสุ่มกันทันหรือเปล่าเอ่ยเรียบร้อยฮะลิสแล้วก็มาเป็น Batrider อีกตัวหนึ่งครับ ไอเทมตอนนี้มาเป็น Blade Mail นะฮะมาป้องกันได้อยู่แต่อยากได้ Vanguard นะครับผมว่ามันหนากว่านะ โอเคหรือว่าเอา Paladin Sword ดี <laughs> ไม่เอาไม่เอาเอาป้องกันหน่อยป้องกันหน่อย ตัวมาเป็น Windranger กับ Spectre ฮะผมไม่มีที่ให้สองตัวนี้แล้วนะครับตอนนี้ครับถ้าเราจะเล่นอัศวินเนี่ยมันจะมีสี่ตัวที่ผมคิดไว้ก็คือ Chaos Knight เนี่ยมาคู่กับ Shadow Demon แน่นอนนะฮะลูน่านี่ก็ไม่สองดาวสักทีไม่รอแล้วนะฮะเดี๋ยวอาจจะไม่เล่นลูน่านะวันนี้ Batrider นี่ก็เอามาใช้แก้ขัดนะฮะหรือว่าถ้าจะเล่นเนี่ยก็ทำผสานโทที่มีผสาน healer มาคู่กับ Omni Knight นะฮะตอนนี้ผสมภาษาอะไรของผมยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ฮะยังไม่เลือกมากแล้วกันก็เล่นเล่นตัวที่มีไปก่อนนะรอบนี้เจอกับทีมไม่มีผสานฮะซึ่งก็เน้นเป็นสองดาวเหมือนกันฮะใส่เป็น Phantom สองดาวมาเก็บ Drow Ranger ของเราไปฮะ Shadow Demon ก็แก้แค้นให้ Drow Ranger ฮะ skill ใส่ Phantom เก็บไปครับและเหลือแค่ Dazzle ตัวสุดท้ายชนะไปในรอบนี้ครับ Underlord ครับวันนี้เนี่ยผมว่าผมจะเล่นปีศาจนะฮะก็เน้นๆไปทางปีศาจก็จะมี Chaos Knight มีเป็น Terrorblade มีเป็น Shadow Demon นะฮะก็เลยเลือก Underlord มาเป็น Anesis ครับเพราะว่ามี minion ที่เป็นปีศาจทำให้ปีศาจเนี่ยได้รับ buff ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอ่ะตอนนี้ครับมีลิสมาอีกตัวครับเดี๋ยวเอาลิสลงไปแทนแบทไรเดอร์แล้วกันนะผมอยากให้ skill ของลิสเนี่ยทำงานนะฮะส่วนดาร์เรนเจอร์ฮะอาจจะไม่ปั้นครับวันนี้น่าจะไม่เล่นทาง Hunter นะฮะก็ปล่อยไปหรือว่าถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้องเอาหมวก Hunter ฮะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าจะมาไม่มาซึ่งถ้าหมวก Hunter ไม่มาเนี่ยผมก็ไม่เล่นนะไปทางอัศวินแล้วกัน รอบนี้เจอกับทีมเวทเวทฮะฝั่งเรานี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีแท้งเลยนะฮะรอแค่อัศวินมาแท้งซึ่งยังไม่มาไม่รู้เมื่อไหร่จะมาด้วยผมให้ยืนหน้านี่ยากเลยนะฮะ Shadow Demon ครับก็ทำอะไรได้ไม่มากฮะได้แค่ skill เดียวฮะรู้สึกว่าจะแพ้นะฮะไม่ไหวแต่เดี๋ยวมาดูฮะได้ Storm ไหมถ้าได้ Storm เนี่ยเกมอาจจะเปลี่ยนนะแต่จุนนี่ buff แล้วนะฮะก็ลด damage ไปชะลอ damage ไปเรียบร้อยครับไม่ได้นะก็แพ้
Need to find that out.
ผมว่าเวลาเหลือฮะเดี๋ยวลองสุ่มสักหน่อยครับโอเคฮะ Omni Knight ขึ้นเป็นสองดาวนะฮะเดี๋ยวเอาลงไปแท้งก่อนเลยแล้วกันนะ Drow Ranger คงไม่เล่นนะฮะ เนี่ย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 มันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะพอไม่เล่น Drow Ranger ปุ๊บพัดมาทันทีเลยนะให้ไม่ได้อย่างงี้สิครับช่างมันฮะผมเปลี่ยนทีมแล้วไม่เล่นแล้ว Drow Ranger เดี๋ยวจะลองไปทางสี่ Knight แล้วก็ Fallen ปูนะครับซึ่งสี่ Knight ก็ Batrider เนี่ยเอามาใช้แก้ขัดนะฮะอาจจะเปลี่ยนเป็น Dragon Knight เรียกได้ว่าหวังสูงๆเลยนะฮะไม่ก็เป็นสเวนก็ได้นะเดี๋ยวลองมาสุ่มกันครับเจอเป็นลูน่าพอไม่เล่นก็ออกมาแล้วลิสก็มาตัวฮะรอบนี้เจอกับไร้หัวใจมีเป็นสี่ไร้หัวใจครับผมใส่ Omni Knight ไปแล้วนะฮะแต่ไม่มีภาษา Knight นะฮะอาจจะยืนได้ไม่ค่อยนานฮะแล้วพัดดึงอาเนซิสไปครับเรียบร้อยเลยฮะตายไปอย่างรวดเร็ว damage เราก็ไม่มีฮะแล้วฝั่งเขาก็มาเป็นจุนสายแท้งนะจริงๆผมหวังไว้ก็คือ Shadow Demon กับ Chaos Knight ฮะมาเป็นตัว damage นะฮะแต่ Chaos Knight ไม่สองดาวเลยดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยจะ fail มากเลยฮะเลือกสายมาแบบตัวยังไม่สองดาวอะ ผมตั้งทีมไว้ว่าจะเน้นๆทางปีศาจฮะแต่ดูเหมือนว่าตัวเกมก็ไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ฮะอ่ะตอนนี้ครับมีเป็น Terrorblade ทำไมตัวหนึ่งเวนโฟวันนี้คงไม่สามดาวนะฮะที่เต็มจริงๆครับก็เดี๋ยวเน้นๆตัวปีศาจนะทำตัวสามดาวนะครับ รอบนี้ครับเจอกับมนุษย์ healer มี Phantom สามดาวแล้วนะฮะโอ้โหแล้วมี healer ด้วยจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย damage เราก็ไม่เบน่าจะเป็นอะไรที่สู้ยากและก็ฆ่าใครไม่ได้เลยนะฮะแพ้ไปครับ ทีมที่เล่นตอนนี้ยิ่งกว่าทีม support อีกนะฮะเพราะว่าอย่างที่เห็นฮะต้นเกมมันไม่มีตัว damage อะไรจัดๆเลยนะฮะตัวมันไม่ออกมาให้ผมครับผมก็เลือกตัวผิดด้วยแล้วมั้งอ่ะตอนนี้ฮะสุ่มตัวกันหน่อยฮะอา Terrorblade ครับมาเป็นสองดาวน่าจะได้ใช้งานแล้วมั้งแต่เดี๋ยวขอ Shadow Demon ครับสามดาวสักหน่อยนะ ไอเทมของเราในรอบนี้ครับดูเหมือนว่าไม่ได้ใช้สักอย่างเลยสุ่มกันใหม่ดีกว่านะฮะ โอ้โหความเกลือนี้ไม่มีตัวเลือกครับต้องเลือกเป็น Blade Mail ครับ มาอีกตัวแล้วฮะ Shadow Demon ครับและ Chaos Knight ก็กำลังจะขึ้นสองดาว <laughs> ยังยังไม่สองดาวสักที รอบนี้ครับเจอกับ Shaman นะฮะแล้วก็ฝั่งเขาหกตัวแล้วนะฝั่งผมใส่ Terrorblade ไปแล้วฮะมาดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่นะน่าจะเป็นอะไรที่สู้ยากครับ damage เราก็ไม่ค่อยมีนะฮะและตัว damage ของเราก็ยิ่งแล้วเลยใส่ Terrorblade มาฮะแต่ Terrorblade นี่ไม่มี Hunter ฮะตีช้าหน่อยและฝั่งเราได้ตัว Magnus มานะครับมาช่วยแทงค์มาช่วยทำ damage อาจจะช่วยฆ่าได้นิดหน่อยฮะแต่ก็แพ้ไปอยู่ดีครับไม่ไหวฮะตอนนี้ได้แค่ผสาน Fallen ซึ่งเด้งเลือดได้นิดหน่อยเท่านั้นเองฮะ ผมจะลองใช้ความอดทนเล่นกับทีมนี้ดูนะไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่และจะเกิดยังไงก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะฮะ อ่าเรียบร้อย Chaos Knight สองดาวสักทีเดี๋ยวผมลองเอา Chaos Knight ลงไปนะฮะแล้วก็ได้ปีศาจมาเพิ่มให้ Terrorblade ฮะตีแรงขึ้นหน่อยหนึ่งซึ่งเราจะยังคงผสาน Fallen ไว้นะฮะเพราะว่าถ้าตัว Fallen ตายปุ๊บมันจะมี buff นะทำให้ Terrorblade ในที่อยู่หลังสุดครับอาจจะได้ buff แล้วก็แรงนะแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ Shadow Demon ครับสามดาวฮะตอนนี้ได้ Lich สองดาวสองตัวฮะเจอเป็น Omni Knight อีกตัวหนึ่งอ่ะ Lich มาอีกตัวหนึ่ง รอบนี้ครับเจอกับ Assassin ฮะและในรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนใจแล้วผมขอผสานอัศวินไปยืนหน้าก่อนนะไม่ไหวฮะไม่มีตัวยืนนี้เล่นยากแล้วดูฝั่งเขาฮะ damage แบบอย่างจัดเลยฮะ Phantom มี Madness ด้วยนะฮะไม่มีอะไรไปสู้เลยฮะก็แพ้ไปครับ ไม่ฮะผมยังไม่ยอมแพ้ครับ Shadow Demon ต้องสามดาว Lich ต้องสามดาวไม่งั้นเราไม่ขึ้นเวลฮะมาแล้วฮะ Lich และ Shadow Demon ก็มาอีกตัวหนึ่งอ้าวมา Terrorblade มาอย่างน้อยครับถ้า Lich สามดาวเนี่ยมันจะมี skill หมู่นะมันจะได้ damage มากขึ้นนะและ Shadow Demon เนี่ยก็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 สามดาวนะฮะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย เอาไว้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 สามดาวแล้ว Lich มามาไปต่อไปต่อไปต่อ Shadow Demon ต้องมาต้องมาต้องมามาไว้มาไว้มาไว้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 เอ้ยสามดาวแล้ว Shadow Demon มันต้องมีอะไรบ้างแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมยังไม่เคยทำ Shadow Demon ที่แบบว่าเป็นตัวแบกได้เลยนะฮะสามดาวเนี่ยมันมี skill effect ก็คือเมื่อใช้ skill ปุ๊บมันจะลด เอช พี ศัตรูแบบเปอร์เซ็นต์ฮะสามสิบเปอร์เซ็นต์หายไปเลยพร้อมกับ damage ของ skill อีกฮะเรียกได้ว่ามันดีแหละแต่มันดีกับเดี่ยวฮะมันสามดาวอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายฮะเดี๋ยวมาลองดูครับว่ารอบนี้เนี่ยจะสู้กับทีม Swordsman Healer ได้หรือไม่ฮะแล้วฝั่งเราได้ตัว Phantom เข้ามานะฮะรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยฝั่งเขา damage ไม่ได้จัดมากฮะเราก็อาจจะพอสู้ได้มีสามดาวสองตัวฮะ Lich ก็ทำงานได้ดีขึ้น Shadow Demon ฮะก็มี damage ช่วยมานิดหน่อยนะฮะและก็ชนะไปครับ จริงๆผมอยากจะต่อ Chaos Knight นะฮะ สุ่มต่อ แต่ Chaos Knight นี่คือไม่มีแววเลย และดูแต้มเราครับสามสิบหก
Oh, they're going to really
ครับไปดีกว่าฮะ ผมเอาผสาน Knight ขั้นหนึ่งฮะมาแทงด้านหน้านะ แล้วก็ Fallen ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว รอบนี้เจอกับ Shaman ฮะ วันนี้ก็อยู่กันกับทีม Knight Fallen เล่นเป็นกรณีศึกษา <laughs> ไม่เคยเล่น ที่แบบว่าเกิด
Haven't you figured it out yet?
สักที เดี๋ยวมาดูฮะว่าจะได้เรื่องแค่ไหนนะ
You're losing.
damage ก็ต่ำตมฮะเป็นแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะฮะ เน้นปีศาจแต่ปีศาจที่เด็ดๆก็มีแค่ Shadow Demon นะฮะ วางแผนว่าจะไป Chaos Knight แต่ก็ไปไม่ได้ฮะอ่ะ skill ของ Lich มาช่วยได้เยอะเลยในรอบนี้ ฝั่งเขาเล่นเป็นอาเซนฮะ Golem ลงมาครับทำอะไรไม่ได้ฮะ ก็ได้แค่ยืนมองแล้วก็ทำ damage นิดๆหน่อยๆโอเค Lich ยังไม่ตาย skill ได้อีกรอบหนึ่งตัว สามดาวอย่าง
Note to self, have Incompetent Head's throat slit.
Lich อย่าง Shadow Demon นี่ก็ไม่ได้มี item ดีๆให้นะฮะ ก็ใส่แค่หน้ากากดูดเลือดให้กับ Shadow Demon เท่านั้นเองนะฮะ โอเค item มาเป็น Silver Edge ครับ Silver Edge นี่ไปคู่กับ Shadow Demon ก็พอได้นะ เพราะว่าปีศาจเนี่ยเน้นไปทางความเร็วอยู่แล้วนะฮะ Shadow Demon ก็เป็นปีศาจตัวหนึ่งซึ่งใช้ skill ปุ๊บก็เวลาโจมตีเนี่ยจะแรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลองดูฮะว่า Shadow Demon ที่เป็นตัว support นะฮะเอามาเป็นตัว carry จะได้หรือเปล่า และรอบนี้ครับก็เจอกับ Knight ฮะมี Poisoner แล้วก็มีเยี่ยมโหดฝั่งเขา Batrider สามดาวนะฮะซึ่งอยู่ด้านหลังเลย เล่นเป็น Knight ก็ขั้นเดียวฮะอาจจะเน้นไปทาง Poisoner แล้วก็ Troll ตอนนี้ skill Lich ไปเลยครับยืนกันเป็นกลุ่มแบบนี้ก็ โดนไปเยอะเหมือนกันฮะแล้วฝั่งเราได้
Here possess me.
Queen of Pain หนึ่งดาวมานะ รอบนี้ Terrorblade นี้ไม่ได้แปลงร่างฮะเนื่องจากว่า Chaos Knight นี่ stun รัวๆทำให้ Terrorblade เนี่ยไม่ได้ใช้ skill และ Shadow Demon ของเราก็ตายไปฮะตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับแพ้ไปครับ โดยรวมฮะ damage ของ Shadow Demon ใส่ Silver Edge เนี่ยก็พอได้อยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ดีมากมายนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัว support ซึ่ง base damage เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าตัว carry นะฮะ แต่ไหนๆก็ สาม ดาวแล้วฮะ เอา item ให้ Shadow Demon ไปแล้วกันนะ ตอนนี้ก็พยายามจัดตัวฮะ ไม่รู้จะจัดยังไง จัดมั่วไปหมดละ รอบนี้ครับเจอกับกำยำ Swordsman นะครับ ผมลองจัดตัวแบบเป็นกระจุกดูนะ เพราะว่าถ้าตัว Fallen ตายเนี่ยมันจะได้ buff นะฮะ ซึ่งถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็น่าจะได้ buff ดีอ่ะ และตอนนี้ฮะ Terrorblade แปลงร่างครับ และก็น่าจะตายไปฝั่งเราก็ต้องการตัวกังก้าฮะ น่าจะได้มาเหมือนกันนะครับ แต่ก็เสียไปเยอะเหมือนกันอ่ะตอนนี้ฮะ skill Lich เพิ่งจะมา เรียกได้ว่าช่วยได้เยอะอยู่นะฮะทำ Lich สามดาวคุ้มอยู่ส่วน Shadow Demon ฮะใส่ Silver Edge ให้ไป ก็ damage ดีอยู่เหมือนกันนะตอน
You'll tear through your armor like it's nothing.
นี้เรียกได้ว่าแซง Lich ไปแล้วนะฮะชนะไปในรอบนี้ครับ Terrorblade ครับมีแววฮะมีแวว Terrorblade มีแววฮะมีแวว แต่ข้อเสียตอนนี้ก็คือ Terrorblade เนี่ยมันไม่มีผสาน Hunter ฮะมันจะตีช้ามากๆครับตอนนี้อาบดอนก็มาฮะแต่เก็บเงินก่อนเปลี่ยนใจไม่เก็บละไปเลยดีกว่าฮะแล้วก็เอาลงไปแทนเว้นฟูฮะเอามาแทงนะครับ รอบนี้ครับเจอกับ Poisoner ฮะมีเหี้ยมโหดและก็ Knight ผมลองเปลี่ยน Terrorblade ฮะไปทางขวาสุดครับซึ่งก็โอเคฮะไม่โดน damage เท่าไหร่แต่ Queen of Pain ครับมาล้วงกิวลิสรอบนี้ทำงานช้าหน่อยฮะผมไม่ได้เอาไว้หน้าสุดนะเอา
Don't let them hobble you.
Knight ไป tank และ item ให้ลิเซียก็ ไม่มีฮะอ่ะและได้
God, I hate trolls.
Queen of Pain มาเป็น Queen of Pain หนึ่งดาว
We don't deal with the brutes, we'll have a problem.
โคตรแย่เลยได้มาก็ทำอะไรไม่ได้ฮะส่วนฝั่งเราฮะแนวหน้าตายไปหมดแล้วฮะ Shadow Demon ก็ไม่รอดครับแพ้ไปฮะ ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ต้องลุ้น Terrorblade สามดาวเลยครับซึ่งจะรีบลงเวลไปก็ไม่น่าจะช่วยอะไรฮะเดี๋ยวเราจะเก็บเงินกันก่อนนะค่อยๆไปเหลือยี่สิบสามแต้มค่อยๆไป รอบนี้เจอกับเวทเวทฮะไหวหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ก็มีห้าตัวไม่แน่เหมือนกันอย่างน้อยฮะทีมของเขาก็ไม่มี สปิริตครับในตอนนี้แต่มี
We must remove this human scale.
เป็น Maiden สามดาวกับ Storm สามดาวแทนฮะไปครับ skill ลิทัช ชิ่งกันไปเก็บไปได้หนึ่งครับเก็บไปได้
Oh, don't look surprised. I'm me and you're you.
สองมีลุ้นอยู่ เหมือนกันฮะแต่ก็ยืนได้อีกไม่นานเหมือนกันนะฮะเหลือเบสตายไปฮะฮิวให้เพื่อนมานิดนึงครับและอาบันดอนฮะสร้างเกราะให้ตัวเอง
What else is going to happen?
Shadow Demon ฮะลองกด skill ครับแต่ไม่ได้กดฮะตายไปซะก่อนครับโอ้โหติดใบฝั่งเขาเหลือแค่ Storm ตัวเดียวฮะสู้ได้ไหมฮะไม่มีอะไรเหมือนกันนะฮะมีแต่ตัว sup ทั้งนั้นเลยและ Storm เขาครับสามดาวฮะโอ้โหดูสภาพแล้วไม่น่าจะไหวแต่ไหวไหวไหม Omniknight Omniknight ทำไม่ได้ Fallen heal ไว้ฮะผมว่าน่าจะตายไปแล้วฮะสำหรับ Omniknight ฮะได้ Fallen heal ไว้พอดีก็ช่วยยื้อไว้ให้นิดหนึ่ง item ตอนนี้ยังไม่มีให้กับลิสเลยฮะสามดาวแบบไม่มี item ตอนนี้ก็ใส่เป็นไอ้นี่แล้วกันนะฮะ Refresher ถึงแม้ว่า mana นี้จะเด้งช้านะฮะแต่อ่ะลองดูแล้วกันนะทีมผมต้องการ damage มากครับตอนนี้ถ้าเอาเคียวมาเนี่ยเร่ง mana มาเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะฮะแล้วเดี๋ยวในรอบนี้ครับเราลงเวลครับไปเวลเจ็ดก่อนเลยแล้วกันนะฮะใส่เวนฟูไปได้ภาษาไร้หัวใจสักขั้นหนึ่งฮะแล้วก็ถ้าเวนฟูตายก็ยังพอได้เด้งเลือดนะนะ รอบนี้ครับเจอกับทีมเจาะเกราะฮะไร้หัวใจแต่เป็นเจาะเกราะเพียวๆนะฮะไม่มี Hunter ครับใส่มาเป็นห้าตัวครับแต่อย่างที่เห็นฮะสามดาวดีสามตัวเลยนะฮะตอนนี้ Terrorblade แปลงร่างแล้วครับเก็บจุนไปได้หนึ่งหรือใช้
We are chosen for greatness.
skill สร้างเกราะให้เพื่อนฮะพร้อมกับรี cooldown ครับก็ slow ได้เยอะอยู่เหมือนกันแล้วฝั่งเราครับต้องการตัวพัดฮะได้ ไหมน่าจะได้ครับเรียบร้อยฮะได้มาเป็นตัวแทงส่วน
How did I die so fast?
ultimate ของลิทครับเพิ่งจะมาฮะก็ mana มันช้าหน่อยนะโอเคไม่เป็นไรชนะได้เหมือนกัน เข้าสู่รอบที่ยี่สิบสองครับมีเป็นสเวนมาครับสเวนนี่ลงมาแทนเวนฟูก็ได้นะทำประสาน Knight ขั้นสองก่อนเน้นๆถึกไปก่อนแต่ไม่มีตังค์ฮะอยากเก็บตังค์ตอนนี้อยากเก็บตังค์ไว้สุ่มด้วยนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะอดทนอีกสักนิดหนึ่งฮะเพื่อที่ว่าจะสุ่มหา Terrorblade สามดาวด้วยนะฮะขาดอีกแค่สองตัว รอบนี้ครับเจอกับ Poisoner ฮะมีเหี้ยมโหดครับและก็มี healer ด้วยประเด็นหลักของเราฮะน่าจะอยู่ที่ Batrider ฮะ Batrider สามดาวครับก็ยิงไปอยู่ด้านหลังเลยซึ่งสามดาวฮะค่อนข้างแรงฮะส่วนแนวหน้าฮะก็เจาะยากครับดู สิฮะโอ้โหฝั่งเราดูเปราะบางไปเลยนะและตอนนี้ฮะได้อาคิวิทมาช่วยแทงครับช่วยอะไรได้ไหมดูเหมือนว่าจะช่วยอะไรได้ไม่มากนะฮะ
You'll never get past my night.
Lifestealer ของเขาก็ยังอยู่ฮะยังเก็บไม่ได้สักทีครับเรียบร้อยฮะแพ้ไปในรอบนี้ครับ
Unbelievable.
ต้องรอลุ้น Terrorblade สามดาวฮะอาจจะพอเปลี่ยนเกมได้บ้างนะแต่ Terrorblade ไม่มี Hunter ฮะช้าหน่อยอีก สุ่มฟรีมาก็ไม่เจออะไรครับโอเคเดี๋ยวผมต้องลองไป Knight ขั้นสองก่อนนะฮะไม่มีเวลาสุ่มหา Terrorblade ฮะซึ่ง Terrorblade สามดาวไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้หรือเปล่านะไม่มี Hunter ฮะและสองตัวสุดท้ายครับอย่างที่เห็นนะฮะเราจะไปทาง Fallen ครับซึ่งก็นั่นแหละฮะถึงหรือเปล่าไม่รู้ รอบนี้ครับเจอกับ Shaman ครับเป็น Knight ขั้นสองนะฮะจะทำให้ยืนนานขึ้นอยู่หรือไม่ฮะถ้ายืนนานเนี่ย Shadow Demon ก็น่าจะมี damage มากขึ้นนะฮะอ่ะมาลองดูกันครับรอบนี้ฮะ Shaman ของเขาเป็น full แล้วครับมีมังกรแล้วและตอนนี้ฮะ skill ของอาเนซิสครับต้องการตัวแม็กนัทสามดาวสวยเลยแบบนี้ได้ทั้งตัวสามดาวฮะได้ทั้งแม็กนัทที่เป็นตัวที่ใช้ skill บ่อยนะ skill ทีก็เนี่ยฮะสับทีหัวหายแต่แย่หน่อยตรงที่มันตีช้ามากๆฮะตอนนี้ stun ไปแล้วนะครับแต่ตีไม่ออกครับเรียบร้อยฮะโดนหมีล็อกแพ้ไปฮะเอาไม่นะสี่แต้มสุดท้าย ทางเลือกสุดท้ายของผมฮะคือต้องสุ่มให้เละฮะและตอนนี้ Terrorblade ครับขาดอีกตัวเดียวฮะตัวไหนไม่เล่นดีตัวไหนไม่เน้นดีเอา Omni Knight ไปแล้วกันนะฮะ Abaddon มันยังมีตายเกิดถ้า Fallen full นะโอ้โห Wraith King มาเร็วฮะรอบนี้ Wraith King มาเร็วสุ่มกันต่อฮะ Terrorblade อีกตัวหนึ่งครับเรียบร้อยฮะ Terrorblade อีกตัวหนึ่งอา Chaos Knight ขายไปแล้วก็ Terrorblade ขึ้นเป็นสามดาวแล้วฮะเอา Wraith King ลงไปครับมาช่วย stun นะแล้วก็รอบๆเนี่ยตายปุ๊บก็จะมีซอมบี้ขึ้นมาช่วยแทงนะฮะรอบนี้ครับเจอกับเวทครับเป็นทาง full เวทแล้วนะฮะแล้วก็มีมนุษย์มาดูนะว่าไหวไม่ไหวครับส่วน item Silver Edge ฮะยังไม่ได้ให้ Terrorblade เลยฮะเสียดายตอนนี้ใส่ให้แค่ถุงมือตีเร็วเท่านั้นเองฮะซึ่งตีไม่เร็ว <laughs> ไม่มี Hunter ฮะตีช้ามากๆเลยฮะถ้าเร็วกว่านี้เนี่ยมันจะ damage ดีกว่านี้นะฮะแล้วฝั่งเราต้องการตัว Storm สามดาวครับได้มาฮะเรียบร้อยครับโอ้โหกำจัดไปเลย ค่อนข้างโชคดีฮะที่เขาไม่มีโอกาสแก้ตัวนะฮะเพราะว่า full เวทเป็นอะไรที่น่ากลัวนะฝั่งเรานี่ไม่มีเคลือบเกตด้วยนะฮะถ้าได้มาแสงมาฉีดนี่คือจบเลย อ่ะ item รอบนี้ฮะมาเป็น Moon Shard ครับให้กับ Terrorblade ก็น่าจะดีนะฮะ และตัวในตอนนี้ครับผมพยายามเน้นไปทาง Fallen ก่อนเพื่อที่ว่าเอามา heal นะฮะยังไม่สี่ Knight แล้วกันเพราะว่า Sven ลงไปไม่ได้ช่วยอะไรมากมายอย่างดีก็ทำให้เกราะ Knight นี่หนาขึ้นซึ่งตัวแบกของฝั่ง Knight ก็คือ Chaos Knight นะแต่ดูดูแล้วแบกอะไรได้ไม่เยอะฮะเพราะงั้นก็เอามาเน้น heal มาเน้น buff เพิ่ม damage ก่อนแล้วกันนะครับ รอบนี้ครับเจอกับ Assassin ฮะมีผสาน Poisoner แล้วก็ Slark มี Madness กับ Phantom Madness ครับโอ้โห Queen ก็มาเป็นสามดาวตรงนี้แต่อย่างน้อยฮะตอนนี้ Terrorblade ของเรายังฟรีฮะรอแค่แปลงร่างครับยังไม่แปลงสักทีฮะติดใบ Chaos Knight ตายไปแล้วฮะ Terrorblade ยังไม่แปลงร่างเลยฮะรออยู่เหมือนกันและก็เรียบร้อยครับแปลงร่างปุ๊บป่าปั๊บตายปุ๊บเลยโอ้โห เออไม่มี Hunter ก็เล่นได้ฮะสำหรับ Terrorblade นะฮะเพียงแค่ใส่ไอเทม Moon Shard เพิ่มความเร็วได้เยอะอยู่เหมือนกัน รอบนี้ครับเจอกับ Poisoner ฮะแพ้อยู่ตลอดเลยเก็บ Batrider ไม่ได้สักทีครับมาดูฮะตอนนี้จะเก็บได้แล้วหรือยังซึ่งฝั่งเขาก็มีเหี้ยมโหดนะแต่เป็นเหี้ยมโหดแค่ข้างเดียวฮะตอนนี้ Terrorblade แปลงร่างฮะโอ้โห damage อย่างจัดเลยพร้อมกับบีซอมบี้ฮะมาช่วยแทงนิดหน่อยนะฮะแล้วฝั่งเราครับต้องการตัวอาบัดดอนฮะได้มาแล้วฮะดูเหมือนว่ารอบนี้นี่ตั้งแต่
Such chivalry! Such.
Terrorblade damage จัดครับก็เก็บชัยชนะได้ง่ายขึ้นเลยนะฮะ วันนี้ดีหน่อยครับไม่มี Hunter ฮะคือถ้ามี Hunter เนี่ย Terrorblade จะเล่นไม่ได้เลย Hunter ที่เป็น Vigilance นะแปลงร่างปุ๊บตายปั๊บเลยนะฮะสำหรับ Terrorblade ครับเพราะว่า Vigilance เนี่ยจะไปเล็งตัวที่ใช้ skill ฮะแล้วก็เรียบร้อย ส่วนตัวตอนนี้ฮะผมปล่อยแล้วนะครับก็เก็บเงินฮะตอนนี้สามสิบสองบาทแล้วรอขึ้นเลเวลเก้าฮะเดี๋ยวใส่เป็น Knight ขั้นสองหรือไม่ก็หา Death Prophet ครับรอบนี้ฮะเจอกับ Shaman เป็น full Shaman ครับมังกรก็เหมือนว่าจะยิงฟรีฮะแต่อาจจะยิงช้าหน่อยฮะตอนนี้ skill ลิสไปทำ slow แล้วแล้วฝั่งเราก็ได้ตัว Beastmaster ของเขามาด้วยนะฮะก็เป็นตัวที่เด็ดเหมือนกันนะดันไปถึงแนวหลังฮะ Terrorblade ตอนนี้ยังไม่ตายฮะเรียกได้ว่าน่าจะพอสู้ได้ฮะน่าจะเก็บ ชัยชนะไปได้เลย
They're better prepared, better financed, and frankly better looking.
แหละ นี่คือ Terrorblade ที่ไม่มี Hunter นะฮะใส่แค่ Moon Shard เรียกได้ว่าเด็ดจริงๆครับเด็ดจริงๆเด็ดมากเลยถ้ามี Hunter เดี๋ยวมันจะเด็ดกว่านี้ฮะแต่วันนี้เนี่ยเราเล่นเป็น Fallen Knight นะอ่ะเดี๋ยวไปเลเวล เก้าก่อนแล้วกันครับเป็น
We need to adapt.
Knight ขั้นสองฮะจะยืนได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่ง รอบนี้ครับดูเหมือนว่าเขาจะเล่นทีมผสมนะฮะมีมังกรด้วยฮะแล้วก็ Poisoner Lifestealer ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นสามดาวแล้วนะครับไหวหรือเปล่าครับ Terrorblade ครับตอนนี้ฮะติดบ้ายอยู่ยังไม่แปลงร่างครับแล้วก็ได้แปลงร่างสักทีครับปาไปโอ้โห damage เรียกได้ว่าโคตรจัดเลยจริงๆแล้วก็ได้ตัว
You dare target one of your own.
Omni Knight ของเขาฮะมาช่วยแทงอีกนิดหนึ่งนะฮะทีมนี้เจ็ดแต้มสุดท้ายครับก็กำจัดไปได้นะฮะเหลืออีกทีมหนึ่งเป็นทีมสุดท้ายละ
What is a dragon compared to a demon? I will be ascendant.
ทีมสุดท้ายก็เป็นทีม Assassin นะฮะไม่ได้อะไรมากมายมีลิสอยู่ช่วยได้เยอะเลยและเดี๋ยวเราจะ slow มากกว่านั้นฮะคือใช้เป็นเกราะชีว่าครับ
I don't fear.
มาดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะตอนนี้ผมก็เก็บเงินอีกครั้งหนึ่งฮะเพื่อที่ว่าจะไปเวลสิบไปทาง full Fallen ฮะสำหรับ Assassin ทีมนี้ฮะเป็น Assassin ขั้นเดียวฮะมี Rogue ขั้นหนึ่งพร้อมกับ Poisoner อีกขั้นหนึ่งตัวแก้ Assassin ก็คือ
Oh no! Assassin, whatever will I do?
การ slow เนี่ยฮะทั้ง skill ของลิสทั้ง ultimate ของลิสครับน่าจะไม่ติดปัญหา อะไรฮะถ้าเจอกับ
You will never win.
Assassin แบบนี้ฮะ Assassin ไม่ full ด้วยนะ ดูดูแล้วครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายฮะผมไม่สามารถที่จะลงเวลไปถึงสิบได้นะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราสุ่มหา Death Prophet ดีกว่าทำเป็น Full Fallen ฮะให้ Terrorblade เนี่ยตายปุ๊บกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งนึงครับน่าจะเป็นอะไรที่โอเคครับและก็เจอฮะ Death Prophet ไปแทนสเวนครับ เมื่อกี้ว่าโหดแล้วตอนนี้น่าจะโหดกว่าอีกเพราะว่าตายปุ๊บก็กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วฝั่งเขาฮะมี Wraith King สองตัวเลยแต่ดู Assassin ฮะตีไม่ออกครับติด slow ของลิทฮะ Terrorblade ของเราก็ฟรีด้วยฮะอาจจะไม่ต้องตายและเกิดใหม่ก็ได้ฮะแค่นี้ก็ชนะ แล้วนะครับเรียบร้อยฮะโอ้โห
To me now?
I knew you had it in you.
ปกติผมจะไม่ค่อยหยิบ Terrorblade มานะ ถ้าไม่มี Hunter นะฮะ ตอนนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ แค่ Terrorblade ใส่ Moon Shard เนี่ย ก็โหดแล้วนะฮะ แต่ต้อง สาม ดาวนะ ถ้าไม่ สาม ดาวคือ damage มันน้อยกว่านี้เยอะเลยนะฮะ และนี่คือทีม Fallen Knight นะครับ พยายามที่จะไปเน้นๆปีศาจ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเน้นไปทาง Chaos Knight ฮะ แต่ Chaos Knight คือมาไม่ค่อยเยอะเลย พอไปเน้นทาง Shadow Demon นะฮะ ซึ่งก็เล่นได้แค่ mid game นะ พอ late game ปุ๊บ damage มันไม่ค่อยเยอะละ อย่างว่าฮะ Shadow Demon เป็นตัว support นะฮะทำอะไรได้ไม่มากครับ วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะ ไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันฮะ สวัสดีครับ